ช่อง สาม เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series
อีแร้งที่อาศัยอยู่ในตามเทือกเขาสูงนะครับในหิมาลัยแล้วก็ในภูมิภาคทางเอเชียกลางภายใน สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยบินเข้ามาในประเทศไทยทุกปีอีแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยแล้วก็อีแร้งดำหิมาลัยเนี่ยเป็นสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ก็คืออยู่ในสถานภาพใกล้ถูกคุกคามในระดับโลก
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าประเทศไทยมีช่วงฤดูแล้งร่วม ซึ่งทุกๆปีหน่วยฟื้นฟูนกล่าเหยื่อจะต้องรักษาชีวิตพวกมันให้สำเร็จและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แร้งสีน้ำตาลหิมาลัยเนี่ยสามารถอพยพกลับไปถิ่นกำเนิดของเขาซึ่งเราทราบว่าอยู่ที่ทิเบตแล้วก็ที่มณฑลเสฉวนประเทศจีนสามารถบินไปมากกว่า สามพัน กิโลเมตร
ภารกิจเบื้องหลังปลุกแร้งคืนชีพครั้งนี้จะทำสำเร็จหรือไม่ติดตามชมได้ในรายการของเราคืนนี้ครับ เกิดเหตุสลดขึ้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ชายชาวต่างชาติเสียชีวิตในห้องพักโดยมีเศษกระจกห้องน้ำแตกกระจายเต็มห้อง
ได้รับแจ้งว่ามีต่างชาติล้ม ใส่กระจกบาดแผลค่อนข้างใหญ่ ทางกู้ชีพชลบุรีก็ได้สั่งการรถของโรงพยาบาลกมสิบเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้น ก็พอเวลาไปถึงปุ๊บรับแจ้งว่าเสียชีวิตแล้วนะครับซึ่งแผล ค่อนข้างใหญ่สอบถามของญาติผู้ตายก็ได้รับแจ้งว่าลุกขึ้นมาแล้วล้มอาจจะหน้ามืดนะครับแล้วอาจจะล้มไปโดนกระจกแล้วทำให้ กระจกบาด ช่วงบริเวณหน้าอก
กระจกห้องน้ำที่แตกได้บาดและแทงตรงจุดที่สำคัญของชายชาวต่างชาติผู้นี้
บาดแผลมีบริเวณเดียวก็ครับหรือมี
บริเวณหน้าอกอย่างเดียวครับตั้งแต่คอลงมา น่าจะ แผลก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่ ทำให้น่าจะไปเดินเส้นเลือดใหญ่ถึงเสียชีวิตได้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ห้วยใหญ่ได้ส่งต่อไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อที่จะไปหาสาเหตุการตายที่ชัดเจน ว่าเกิดจากอะไร
ศพได้ถูกนำส่งพิสูจน์อีกรอบเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตให้แน่ชัด จากเหตุการณ์นี้ส่งผลเรื่องความอันตรายของประตูกระจกที่ใช้ในห้องน้ำหรือบริเวณบ้าน ถ้าคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วเราควรเลือกใช้กระจกแบบไหนเพื่อลดและรอดจากเหตุการณ์ลักษณะนี้
ถ้าดูจากภาพข่าวนะครับ กระจกตัวนี้น่าจะเป็นกระจกที่ความหนาประมาณ ห้าถึงหก มิลครับ แล้วเป็นกระจกดิบธรรมดาหรือกระจก float นะครับ ซึ่งเวลาแตกเนี่ยจะมีลักษณะของการแตกแบบแตกแบบปากฉลามทำให้เวลาแตกเนี่ย อันตรายมากกับผู้ใช้งานครับ เคสตัวอย่างก็คือเอ่อเด็ก เด็กเนี่ยแหละครับวิ่งวิ่งวิ่งเล่นอยู่ในบ้านภายในบ้านเนี่ยครับพ่อแม่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูอะไร วิ่งไปชนกระจก แล้วกระจกที่เป็นกระจกดิบธรรมดาเนี่ยครับ มันตกลงมาแล้วก็สับขาขาดไปเลย
เรามาดูการสาธิตความแข็งแรงของกระจกแต่ละชนิดกันครับ
ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็เป็นกระจกลามิเนตหรือกระจกเป็นฟิล์ม มีฟิล์มอยู่ตรงกลางครับเป็นกระจกสองแผ่นมาประกบกัน อันนี้ก็มีความปลอดภัยขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะเห็นนะครับว่าลักษณะการแตกของกระจกลามิเนตเนี่ย การแตกจะเป็นลักษณะถูกยึดเกาะกันโดยฟิล์ม พี วี บี ของตัวกระจกลามิเนตครับซึ่งแตกต่างกับกระจก float ถ้าแตกปุ๊บจะเป็นปาปากฉลามทำให้บาด ผู้ใช้งานได้ครับ ส่วนตัวนี้เป็นกระจก temper กระจก temper นี่จะแนะนำสำหรับงานห้องน้ำโดยเฉพาะเลยครับ เวลาแตกเนี่ยมันจะไม่อันตรายหรืออันตรายไม่มากเท่ากับกระจก float หรือกระจกดิบครับผม
กระจกอีกหนึ่งชนิดที่เรียกว่ากระจก temper มีความแข็งแรงขึ้นมาอีกขั้น เราจึงทดสอบให้ดูครับ
จะเห็นได้ว่าครับเมื่อกี้นี้ที่ทางทีมงานทุบนะครับที่มันไม่แตกเพราะว่าเนื่องจากกระจก temper เนี่ย มีความแข็งแรงมากกว่ากระจก float ประมาณห้าเท่าครับ ซึ่งต้องใช้แรง มากกว่าปกติในการทำให้มันแตก
แต่จุดอ่อนของกระจกชนิดนี้ก็มีเหมือนกัน
กระจก temper นะครับจะเห็นได้ว่าลักษณะการแตก จะแตกเป็นแบบเม็ดข้าวโพดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ ซึ่งจะ ได้รับอันตรายน้อยกว่ากระจก float
เมื่อเราลองเปรียบเทียบสุดท้ายแล้วกระจกธรรมดาถ้าแตกขึ้นมา มีอันตรายมากกว่าชนิดอื่นเลยครับ
อันนี้ต้องเลือกตามความเหมาะสมครับอย่างเช่นจุดที่อ่อนไหวอย่างเช่นห้องน้ำ หรือบริเวณโซนที่มีกระจกแผ่นใหญ่ๆโซนทางเดินอย่างเงี้ยครับ อาจจะใช้เป็นกระจก temper ส่วนจุดที่ความอ่อนไหวน้อยเช่นกระจกหน้าต่างบานเล็กๆอย่างเงี้ยครับอาจจะใช้เป็น กระจก float ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับราคาเป็นปัจจัยหลักเหมือนกันครับถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องราคาใช่ไหมครับอาจจะ ใช้กระจกความหนาเพิ่มขึ้นจากเดิม เราอาจจะเพิ่มความหนาของกระจกเป็น แปด มิลลิเมตรขึ้นไปหรือ สิบ มิลลิเมตร แต่ไม่ต้องเป็นกระจก temper ก็ได้ครับ เพิ่มความหนาให้มากขึ้น ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ความชื้นใช่ไหมครับ แล้วก็การลื่นเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยครับ บางทีเนื่องจากแบบเราอาจจะ ลื่นสะดุดล้มเงี้ยครับ แล้วมืออาจจะไปเท้ากระจกตัวนี้ ซึ่งความแข็งแรงไม่เพียงพอใช่ครับ มันอาจจะทำให้มันแตกแล้วก็บาด ได้ครับ ใช่ ถ้าเราใช้เป็นกระจกนิรภัยเนี่ย มันจะทำให้เหตุการณ์เหล่านี้ไม่มีไม่เกิดขึ้นครับ ใช่ เนื่องจากมันมีความแข็งแรงสูง
รายการเรื่องจริงผ่านจอขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างสุดซึ้งครับ อุบัติเหตุแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วบทเรียนครั้งนี้จะเป็นอุทาหรณ์ที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ไม่มองข้ามความปลอดภัย รู้เพื่อรอดจากความสูญเสียทั้งร่างกายและชีวิตครับ
อีแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยแล้วก็อีแร้งดำหิมาลัยเนี่ยเป็นสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ก็คืออยู่ในสถานภาพใกล้ถูกคุกคามในระดับโลก ภายใน สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยบินเข้ามาในประเทศไทยทุกปี
เบื้องหลังภารกิจ ปลุกแร้งคืนชีพ สัมผัสอัตลักษณ์มหานครฮ่องกง ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ พิธีกรรม และความเชื่ออันหลากหลาย พร้อมไปกับเปิดคลังรับทรัพย์ พิธีขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมห่องฮัม หนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของฮ่องกงแห่งเดียวในโลก เรื่องจริงผ่านจอ เดอะซีรีส์